กองบิน 46 จัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2560 สรงน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำขอพรจากผู้บังคับบัญชาค่ะ ที่สโมสรทหารอากาศกองบิน 46 นาวาอากาศเอกพานุวัฒน์เรือนประยูง รองผู้บังคับการกองบิน 46 พร้อมด้วยข้าราชการและครอบครัวกองบิน 46 เข้าร่วมงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2560 ภายในงานมีการจัดพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรจากผู้บังคับบัญชา เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อย และการขอขมาลาโทษ ที่ผู้น้อยนั้นอาจล่วงเกินผู้ใหญ่ ตลอดจนเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และเพื่อให้ข้าราชการและครอบครัวนั้นมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย สำหรับบรรยากาศภายในงานค่ะ มีข้าราชการและครอบครัว ต่างพาบุตรหลานออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน มีการจัดซุ้มอาหารคาวหวาน นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันพายเรือ เพื่อก่อให้เกิดความรักและความสามัคคีภายในกองบิน 46 อีกด้วยค่ะ